ว้าวใบดกมากใบใหญ่มากเลยค่ะ สีก็สวยนะคะดูนะคะสีสด เพิ่งปลูกไม่นานนะคะแต่กอเร็วมากเลยสีก็สดสวยด้วย นี่ค่ะโอ้โหเลยนะคะ เดี๋ยวไปรับชมคลิปเต็มๆกันค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับชมช่องกุหลาบแดงแห่งสิชลนะคะวันนี้นะคะเนี่ยจะพาเพื่อนๆมาดูบอนสีต้นนี้นะคะปกตินะคะเขาจะไม่ค่อยมีสีออกมาแบบนี้นะคะเขาก็จะเป็นแบบสีแบบนี้นะคะเดิมๆนะคะเนี่ยค่ะ จะเป็นสีแบบนี้ไม่ค่อยจะออกสีแบบนี้นะคะ แต่พอมานะตอนนี้นะคะดูนะคะทุกคน นี่ค่ะ สีก็สวยนะคะแล้วก็แทงหลอดขึ้นมาแล้วก็ใบใหญ่กว่าเดิมด้วยนะคะนี่ ใบใหญ่มากเลยนะคะ และนี่ค่ะทุกคน นี่ค่ะ เราออกสีสวยด้วยนะคะดูใบนี้นะคะเพิ่งออกมาใหม่เหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ใบสวยมากเลยนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่ากุหลาบแดงทำอย่างไรทำไมถึงสวยขนาดนี้นะคะ เพิ่งปลูกนะคะต้นนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าทำอย่างไรให้ได้แบบนี้นะคะ หนึ่งด้วยการที่ ถ้าอยากให้เป็นแบบนี้นะคะการที่เรามีดินปลูกนะคะสำคัญส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ เดี๋ยวมาทำการปลูกแล้วก็ทำให้ออกสีแบบนี้กันค่ะ นี่ค่ะ สวยนะคะ และนี่ค่ะ วันนี้ก็จะมาปลูกบอนตัวนี้กันนะคะ อันนี้นะคะเพื่อนๆก็จะเห็นว่า บอนนะคะจากต้นเดิมๆนะหัวจะเน่าแบบนี้นะคะ เพราะว่าดินนะคะดินคือส่วนสำคัญที่ทำให้บอนของเราไม่โตนะคะดูนะคะรากก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นไปได้นะคะเราควรเปลี่ยนดินใหม่นะคะ แล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่า ใช้ดินอะไรมาปลูกให้เขาโตเร็วๆแล้วก็ จากการที่หัวเป็นแบบนี้นะคะทำให้เขากลับมาแตกกอไวแล้วก็ สีสดกันนะคะ เลยค่ะ วันนี้ก็จะปลูกด้วยกระถางแบบนี้นะคะทุกคนอย่าปลูกแบบนี้นะคะ หาอะไรมารองนะคะถ้าเป็นไปได้ก็หาถุงแบบนี้นะคะ เนี่ยทำง่ายๆนะคะเราก็แค่รองอย่าให้ดินรั่วมากเกินไป นะคะทำแบบง่ายๆนะคะเนี่ยค่ะ แบบนี้ก็ได้แล้วนะคะเนี่ย เขาก็มีรู อยู่บ้างนะคะแต่ว่าเราเวลารดน้ำนะคะอย่าให้ดินรั่วมากเราแค่ทำแบบนี้ก็ได้แล้วนะคะและ สิ่งสำคัญนะคะ ก็คือดินนะคะ ดินตัวนี้นะคะทุกคนเนี่ยกุหลาบแดงก็จะมากวาดจาก ริมป่าแบบนี้เลยนะคะข้างๆบ้านนี่แหละ นะคะเนี่ยใบไม้ใบหญ้าแบบนี้แหละค่ะ นี่ค่ะเขากวาดเข้ามานะคะ นี่ทุกคนก็ทำแบบนี้ได้นะคะบ้านเพื่อนๆอยู่ถ้าไม่อยู่ในเมืองนะคะอยู่ตามป่านะคะตามชนบทนะคะ เราก็หาดินแบบนี้ได้นะคะเนี่ย ดินแบบนี้บอนสีจะชอบนะคะเพราะว่าเขา ธรรมชาติของเขาก็คือชอบดินร่วนซุยอยู่แล้วนะคะหลังจากนั้นทุกคนก็จะเห็นว่าเนี่ย นี่ค่ะ นี่ค่ะอันนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นดินขี้วัวนะคะนี่ อันนี้ก็คือแห้งอยู่แล้วนะคะแต่ว่าโดนฝนนะคะก็เลย กวาดมาใส่ด้วยนะคะแล้วก็นำมาผสมกันด้วยกันแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ แล้วเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันแบบนี้นะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะกวาดไม้หมดเลยนะคะเนี่ย เนี่ยค่ะ เราอยู่ชนบทนะคะ ก็ทำสูตรนี้บอนสีจะสวยมากนะคะบอกเลย นี่แหละค่ะพอได้แบบนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็นำดินตัวนี้ใส่กระถางเลยค่ะ นี่ค่ะ เอาที่เป็นแผ่นๆก้อนๆนะคะไว้ด้านล่างก็ได้นะคะเนี่ย รองเอาไว้แบบนี้นะคะ ตักดินตัวนี้ใส่ลงไป นะคะ ในเมื่อเราผสมเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ พอได้แบบนี้เรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็นำบอนสีนะคะที่ เรามีอยู่นะคะเนี่ย ขยับกล้องนิดนึงนะคะ พอได้แบบนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะเราก็นำบอนสีที่เราจะปลูกนี่แหละ นะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะว่าเป็นแบบนี้อยู่เนี่ย หัวจะเน่าเลยเห็นไหมคะเนี่ย เราก็มือลอกตรงนี้ออกให้หมดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ลอกออกไปนะคะ เนี่ยต้นนี้ก็เหมือนกันนะคะ เนี่ยสาเหตุที่บอนไม่โตนะคะเนี่ย นะคะ ทำแบบนี้เลยนะคะ นี่บอนสีของเราไม่โตเพราะอะไรนะคะ พอได้แบบนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็มาปลูกกันเลย เวลาปลูกนะคะเราไม่ต้องอันนี้เอาออกไปเลยก็ได้นะคะใบนี้นะคะ เนี่ยเอาออกไปเลยนะคะ แล้วก็ต้นอื่นก็เหมือนกันนะคะดินตัวนี้จะเป็นดินที่ร่วนซุยนะคะ เพราะฉะนั้นบอนสีเนี่ยเขาจะชอบดินแบบนี้นะคะ ปกตินะคะต้นเดิมๆที่เอามาปลูกนี้ก็จะเป็นดินที่แน่นนะคะ ดินที่ซื้อมาจากตลาดนะคะ เวลารดน้ำแล้วดินจะเหนียวนะคะไม่ร่วนซุยนะคะเพราะฉะนั้น ถ้าเพื่อนๆลองหันมาทำแบบนี้นะคะเนี่ยใช้ดินตัวนี้นะคะ เนี่ยใส่ลงไป นะคะ ออกนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นนะคะทุกคน ก็จะมีสิ่งหนึ่งนะคะที่ต้องใช้นะคะนี่ค่ะ เพื่อนๆหาปุ๋ยนะคะปุ๋ยแร่ธาตุนะคะที่ทุกคนหาได้นะคะใส่ต้นไม้นะปุ๋ยใส่ต้นไม้ที่ทำให้สวยนะคะเนี่ย เราก็ใส่แบบนี้เลยนะคะ1ช้อนนะคะเนี่ย ใส่ลงไปรอบๆแบบนี้นะคะ อันนี้คือปรับปรุงดินนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็นำดินตัวนี้ใส่ลงไปอีกครั้งหนึ่ง นะคะ ทีนี้นะคะ เราก็รดน้ำกันค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็ รดน้ำแบบนี้นะคะนำน้ำมาแล้วก็รดลงไปเลย นะคะรดลงไปแบบนี้ นะคะ รดลงไปให้อิ่มน้ำเลยนะคะ หลังจากนั้นพอเรารดน้ำแบบนี้นะคะทุกคน เพื่อนๆหากาแฟมานะคะกาแฟดำนี่แหละค่ะ แล้วก็ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะไม่จำเป็นว่าต้องเป็นยี่ห้อใดนะคะ ขอเป็นกาแฟดำ1ช้อนแบบนี้ทุกคนตักมาเลยนะคะ ถ้าอยากให้เขา แล้วก็โรยแบบนี้เลยนะคะโรยแบบนี้1ช้อนนะคะทุกคน เนี่ยค่ะทำแบบนี้เลยนะคะ พอได้แบบนี้เสร็จนะคะ เราก็รดน้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ แค่นี้เองนะคะ แล้วก็วางให้โดนแสง นะคะโดนแสงแดดนิดนึงนะคะทุกคน แต่ไม่ใช่แดดจัดนะคะขอให้เป็นแสงแดดในช่วงเช้าหรือช่วงเย็นนะคะ ถ้าเป็นไปได้นะคะ เอาไปวางในตรงที่มีแสงแดดส่องกันนะคะ แล้วไปดูต้นที่ทำไว้นะคะว่าสวยขนาดไหน และนี่ค่ะ ต้นนี้นะคะ เหมือนที่เห็นเลยนะคะ ทุกคน ว่าออกมานะคะ ปกติ ก็จะเป็นใบแบบนี้เหมือนที่เห็นนะคะ เนี่ยค่ะ พอทำแบบนี้นะคะ ใบที่ออกมาเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เหมือนที่เห็นเลยนะคะ ทุกคน ใครที่อยากได้ใบใหญ่ๆแบบนี้นะคะ เนี่ย ถ้าใบบอนที่ต้องการให้ออกสี ลองทำตามสูตรนี้ดูนะคะ จะได้บอนสีที่ใบใหญ่ และสีก็จะสวยแบบนี้เลย นะคะ เนี่ยค่ะ ทำแบบนี้นะคะ บอนสีจะออกมาไวมากนะคะ แตกหลอดไวมาก แล้วก็ โตเร็วนะคะ พุ่มก็จะสวยไวนะคะ แค่ไม่กี่วันนะคะ ยิ่งถ้าเรารดน้ำไม่ถึงนะคะ แสงแดดส่องดีนะคะ เขาก็จะออกมาสวยมาก ช่วงนี้บ้านกุหลาบแดงนะคะ ก็ฝนตกนิดนึง จริงๆ ถ้าได้โดนแสง จะสวยมากกว่านี้ด้วยซ้ำนะคะ เพราะว่า ช่วงนี้หน้าฝนนะคะ สีอาจจะไม่เต็มที่เท่าไหร่ แต่ว่า ถ้าโดนแดดสักนิดนึงจะสวยมากๆเลยค่ะ นี่แหละค่ะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามมาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดสิ่งดีๆที่กุหลาบแดงนำมาแบ่งปันกันนะคะ เป็นเคล็ดลับในการปลูกบอนสีให้แตกกอไวใบดก แล้วก็สีสุดสวยงามนะคะนี่ค่ะ สูตรนี้เลยนะคะ ลองมาทำดูนะคะ ได้ผลเกินคาดมากๆค่ะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้กุหลาบแดงขอขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวยมากเห็นไหมคะ ใบใหญ่มากเลยค่ะ